มื้อนี้ยายจะพามาทำน้ำยาล้างจานแบบบ่ใช้ N70 จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มะนาวเนาะพี่น้อง บักนาวบักกูดของเฮาหลาย ให้เอามาทำตามนี้เด้อจ้ะ ลดต้นทุนในครัวเรือนจ้าพี่น้อง มาทำกันเลย เมื่อเฮาได้บักนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะนำมาล้างเนาะจ้ะ ประมาณน้ำหรือสองน้ำนี่ล่ะจ้ะ เมื่อเฮาล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะนำมาหั่นจ้ะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้ หรือหั่นแล้วแต่ตามสะดวกเนาะจ้ะ หั่นแบบใดก็ได้จ้ะ สำหรับยาย ยายก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเขาจะต้มสุกได้เร็วนะจ้ะ เมื่อเฮาหั่นเสร็จแล้ว เฮาก็จะนำเอามาตั้งไฟเนาะจ้ะ ส่วนน้ำที่เฮาจะนำมาใส่ก็ประมาณจัก 2 ลิตรนี่แหละจ้ะ เมื่อตั้งไฟแล้ว เฮาก็จะนำเอาเกลือมาใส่จ้ะ เกลือก็จะประมาณ 2 ขีดถึง 3 ขีดก็ได้จ้ะ แล้วเฮาก็จะคนให้เกลือละลายเนาะจ้ะ ประมาณ 20 นาที เฮาก็จะไปพักไว้ เมื่อเขาเย็นแล้ว เฮาก็จะกรองเอาแต่น้ำของเขาเนาะจ้ะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เฮาก็จะนำเอาน้ำยาที่เฮาเตรียมไว้มาเทลงจ้ะ เทลงหมดเลยจ้ะ จากนั้นเฮาก็จะคนให้เขาเข้ากันจ้า แล้วเฮาก็จะเพิ่มสีสันลงไปด้วยสีผสมอาหาร ยายจะใส่เป็นสีเหลืองไข่เนาะจ้า จะใส่น้อยใส่หลายก็ตามใจชอบเฮาเลยจ้า คนให้เข้ากันแล้วเฮาก็เตรียมภาชนะมาใส่ได้เลยจ้า ที่เฮาทำนี่ก็สามารถใช้ยาวๆ เป็นเดือน 2 เดือนไปเลยจ้า มีคนถามว่าทำแบบนี้แล้วใช้ดีบ่ ให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเด้อจ้า ตอนที่ยายกรอกอยู่นี่ เบิ่งฟองของเขาโลดจ้า นอกจากจะมีฟองมากแล้ว ยังทำความสะอาดได้หมดจดเลยจ้า ถ้าพี่น้องผู้ใดมีมะนาวหลายๆ อย่าปล่อยให้เขาร่วงถิ่มเด้อจ้า เก็บมาทำน้ำยาล้างจาน โดยบ่ต้องใช้ N70 แบบนี้ นอกจากจะทำความสะอาดได้ดีแล้ว ยังซ่อยเฮาประหยัดต้นทุนในครัวเรือนอีกด้วยจ้า ลองหามาทำเบิ่งเด้อจ้า รับรองว่าจะติดใจแน่นอนเลยจ้า นี่จ้า วิธีการเพิ่มปริมาณของน้ำยา ให้ใช้กันไปยาวๆ เลยเป็นเดือน 2 เดือนจ้า โดยบ่ต้องใช้ N70 เด้อจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง